ในโลกยุคที่เมืองเติบโตอย่างรวดเร็ว ความปลอดภัยและการช่วยเหลือฉุกเฉินกลายเป็นภารกิจที่ไม่อาจมองข้ามได้อีกต่อไป ประเทศไทยกำลังเผชิญกับความท้าทายของเมืองใหญ่ที่ซับซ้อนขึ้นทุกวัน ทั้งปัญหาการจราจร การเข้าถึงพื้นที่แออัด และความจำเป็นในการให้ความช่วยเหลืออย่างทันท่วงที และในปี สองพันยี่สิบหก นี้นวัตกรรมใหม่ที่ชื่อว่า CityRescue ได้ถือกำเนิดขึ้นเพื่อเปลี่ยนวิธีคิดและระบบการทำงานของหน่วยกู้ภัยไทยไปตลอดกาล CityRescue คือรถอเนกประสงค์พลังงานไฟฟ้า หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ที่ถูกออกแบบมาเพื่อการปฏิบัติภารกิจในเขตเมืองโดยเฉพาะ ไม่ว่าจะเป็นการช่วยเหลือผู้ประสบอุบัติเหตุ การส่งเวชภัณฑ์การดับเพลิงเบื้องต้น หรือแม้แต่การอพยพในสถานการณ์ฉุกเฉิน รถรุ่นนี้พัฒนาโดยสถาบันเทคโนโลยี viva mobility ร่วมกับกรมป้องกันและบรรเทาสาธารณภัย ปภ ภายใต้โครงการ Smart Rescue Thailand เพื่อผลักดันระบบการกู้ภัยของประเทศเข้าสู่ยุคแห่งเทคโนโลยีสะอาด รูปลักษณ์ภายนอกของ CityRescue ดูล้ำยุคและดุดันตัวถังออกแบบตามหลักอากาศพลศาสตร์ โดยใช้วัสดุผสมระหว่างอลูมิเนียมเกรดอากาศยานกับคาร์บอนไฟเบอร์ ทำให้ทั้งเบาและแข็งแรงทนต่อแรงสั่นสะเทือนสูงเหมาะกับการวิ่งในพื้นที่ขรุขระหรือในซอยแคบที่รถขนาดใหญ่เข้าไม่ได้ ด้านหน้าของตัวรถมีไฟหน้าแบบ แอล อี ดี Matrix Smart Beam ที่สามารถปรับทิศทางและความสว่างได้อัตโนมัติเมื่อเจอหมอกหรือควันจากเพลิงไหม้ หัวใจหลักของ CityRescue คือระบบขับเคลื่อนไฟฟ้าคู่ Dual Motor System ให้กำลังรวมสูงสุด หนึ่งร้อยห้าสิบ กิโลวัตต์ หรือประมาณ สองร้อย แรงม้าพร้อมแรงบิดมหาศาลกว่า สี่ร้อยยี่สิบ นิวตันเมตร ทำให้รถสามารถพุ่งทะยานออกตัวได้อย่างรวดเร็วแม้อยู่บนพื้นลาดชันหรือถนนที่เปียก น้ำหนักบรรทุกสูงสุดอยู่ที่ หนึ่งพันสองร้อย กิโลกรัม ซึ่งเพียงพอสำหรับบรรทุกอุปกรณ์กู้ภัยครบชุด รวมถึงถังออกซิเจน เครื่องตัดถ่างและชุดปฐมพยาบาลขั้นสูงได้พร้อมกัน แบตเตอรี่ที่ใช้เป็นชนิด Solid State Lithium ความจุ เก้าสิบ กิโลวัตต์ชั่วโมงสามารถวิ่งได้ระยะทางกว่า สี่ร้อยแปดสิบ กิโลเมตรต่อการชาร์จ หนึ่ง ครั้ง พร้อมระบบชาร์จเร็วที่เติมพลัง แปดสิบเปอร์เซ็นต์ได้ภายใน สามสิบ นาที และมีเทคโนโลยี Auto Thermal Control ที่ช่วยควบคุมอุณหภูมิของแบตเตอรี่ให้คงที่แม้ในสภาพอากาศร้อนจัดของไทย ทำให้มั่นใจได้ว่า CityRescue จะพร้อมปฏิบัติงานได้ทุกเวลาโดยไม่เกิดความร้อนสะสม ในพานกิจการช่วยชีวิตความเร็วไม่สำคัญเท่ากับ เวลา CityRescue ถูกออกแบบให้เป็นรถที่ตอบสนองต่อเวลาได้ดีที่สุดในประวัติศาสตร์การกู้ภัยของไทย ตัวรถมีระบบนำทางแบบ เอ ไอ ที่สามารถคำนวณเส้นทางที่เร็วที่สุดโดยอัตโนมัติ พร้อมหลีกเลี่ยงการจราจรแบบเรียลไทม์ผ่านระบบเชื่อมต่อกับศูนย์ควบคุมจราจรเมืองหลัก ระบบนี้ใช้ฐานข้อมูลจากกรมทางหลวงและแอปพลิเคชันจราจรในประเทศผสานกัน จึงสามารถคาดการณ์การเคลื่อนไหวของรถรอบข้างได้อย่างแม่นยำ ภายในห้องโดยสารของ CityRescue เต็มไปด้วยเทคโนโลยีที่ออกแบบเพื่อการปฏิบัติหน้าที่ของเจ้าหน้าที่กู้ภัยโดยเฉพาะ พวงมาลัยมัลติฟังก์ชันเชื่อมต่อกับหน้าจอดิจิทัลขนาด สิบห้า นิ้วที่สามารถแสดงข้อมูลสภาพถนนแผนที่ จี พี เอส และการสื่อสารกับศูนย์ควบคุมแบบเรียลไทม์ ด้านหลังเบาะคนขับติดตั้งคอนโซลควบคุมระบบอุปกรณ์กู้ภัยทั้งหมด เช่นปั๊มไฮดรอลิกเครื่องตัดถ่างไฟฟ้าและไฟฉายสนามแบบ ultra beam หนึ่งในฟีเจอร์ที่โดดเด่นของ CityRescue คือ Modular Rescue Pod หรือระบบโมดูลถอดเปลี่ยนด้านหลัง ที่สามารถสับเปลี่ยนได้ตามประเภทภารกิจ ตัวอย่างเช่น Medical Pod สำหรับช่วยชีวิตผู้ป่วย Fire Pod สำหรับดับเพลิงเบื้องต้นและ Command Pod สำหรับการควบคุมสถานการณ์ในพื้นที่ภัยพิบัติ แต่ละโมดูลสามารถถอดเปลี่ยนได้ภายใน สิบ นาทีทำให้รถหนึ่งคันสามารถทำงานได้หลายบทบาทโดยไม่ต้องใช้รถหลายประเภท นอกจากนี้ยังมีระบบไฟฉุกเฉินแบบ สามร้อยหกสิบ องศาพร้อมสัญญาณไซเรน สาม ระดับเสียงที่ปรับได้ตามสถานการณ์ เช่นโหมดฉุกเฉินสูงสุดสำหรับแจ้งเตือนในเขตชุมชน หรือโหมดเงียบสำหรับปฏิบัติการในย่านโรงพยาบาล ไฟสัญญาณทั้งหมดใช้เทคโนโลยีเลดที่ใช้พลังงานต่ำแต่มีความสว่างสูง และสามารถปรับสีได้ระหว่างแดงเหลืองหรือขาวขึ้นอยู่กับหน่วยงานที่ใช้งาน CityRescue ยังมีระบบสื่อสารแบบ Satellite Link ที่สามารถทำงานได้แม้ในพื้นที่ไม่มีสัญญาณโทรศัพท์ ระบบนี้ถูกออกแบบมาโดยความร่วมมือกับสำนักงานพัฒนาเทคโนโลยีอวกาศและภูมิสารสนเทศ จี ไอ เอส ที ดี เอ เพื่อให้รถทุกคันสามารถติดต่อกับศูนย์กลางได้แม้อยู่ในพื้นที่ห่างไกลหรือในช่วงภัยพิบัติที่โครงข่ายโทรศัพท์ล่ม ถือเป็นเทคโนโลยีแรกที่ถูกติดตั้งในยานพาหนะช่วยชีวิตของไทย สำหรับด้านความปลอดภัยของเจ้าหน้าที่ รถรุ่นนี้ติดตั้งระบบ Emergency Self Protection ที่สามารถปล่อยม่านน้ำรอบคันได้เมื่อเผชิญกับเปลวไฟหรือควันพิษ นอกจากนี้ยังมีถังดับเพลิงอัตโนมัติภายในเครื่องยนต์ และระบบตัดวงจรไฟฟ้าเมื่อเกิดการชนอย่างรุนแรง เพื่อป้องกันการลุกไหม้ ช่วงล่างของ CityRescue ได้รับการออกแบบให้ทนทานต่อการใช้งานหนัก ระบบกันสะเทือนหน้าแบบ Double Wishbone และหลังแบบ Independent Link พร้อมระบบปรับระดับอัตโนมัติทำให้รถสามารถรักษาสมดุลได้แม้ขับบนพื้นที่ต่างระดับหรือขณะบรรทุกอุปกรณ์หนัก ล้อขนาด สิบแปด นิ้วถูกออกแบบให้มีแกนกลางแบบ Run Flat Tech ที่สามารถขับต่อได้แม้ยางรั่วในระยะ ห้าสิบ กิโลเมตร เพื่อให้ภารกิจไม่ต้องหยุดชะงัก ในเวลากลางคืน CityRescue ใช้ระบบส่องสว่างแบบ Smart Vision Night Mode ที่สามารถสแกนความร้อนของร่างกายมนุษย์ในระยะ หนึ่งร้อย เมตร ช่วยให้เจ้าหน้าที่มองเห็นผู้ประสบภัยที่ติดอยู่ในความมืดหรือในควันไฟได้ง่ายขึ้น กล้องตรวจจับนี้สามารถ sync กับโดรนสนับสนุนภารกิจที่ติดตั้งอยู่ด้านบนของรถ ซึ่งสามารถบินสำรวจพื้นที่ได้สูงสุด เจ็ดสิบ เมตร ส่งภาพสดกลับมายังหน้าจอหลักทันที นอกจากนี้ CityRescue ยังมีระบบควบคุมระยะไกล Remote Assist Mode ที่อนุญาตให้ศูนย์ควบคุมเข้าควบคุมรถในกรณีฉุกเฉิน เช่นเจ้าหน้าที่หมดสติหรือรถติดอยู่ในพื้นที่อันตราย ระบบจะขับรถออกจากจุดนั้นไปยังพื้นที่ปลอดภัยโดยอัตโนมัติ ถือเป็นนวัตกรรมที่เพิ่มความปลอดภัยให้กับเจ้าหน้าที่อย่างแท้จริง ในมิติของสิ่งแวดล้อมรถรุ่นนี้ปล่อยคาร์บอนเป็นศูนย์อย่างแท้จริง และวัสดุภายในกว่า หกสิบเปอร์เซ็นต์ผลิตจากวัสดุรีไซเคิลเช่นแผ่นปูหลังคาและพื้นห้องโดยสารที่ทำจากเส้นใยขวดพลาสติกรีไซเคิล รวมถึงเบาะนั่งที่ใช้หนังสังเคราะห์ปลอดสารเคมี ทุกขั้นตอนการผลิตเป็นไปตามมาตรฐาน ไอ เอส โอ หนึ่งหมื่นสี่พันหนึ่ง และได้รับการรับรองจากองค์การพลังงานแห่งชาติว่าเป็นรถช่วยชีวิตที่สะอาดที่สุดเท่าที่ไทยเคยมีมา CityRescue สองพันยี่สิบหก ไม่เพียงออกแบบมาเพื่อช่วยชีวิตเท่านั้น แต่ยังช่วยให้เจ้าหน้าที่ทำงานได้สะดวกและลดความเครียด ระบบปรับอากาศภายในรถใช้เทคโนโลยี Nano Air Purifier ที่สามารถกรองฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้า และเชื้อโรคในอากาศได้ถึง เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์พร้อมโหมด Energy Recovery Ventilation ที่หมุนเวียนอากาศบริสุทธิ์โดยไม่สูญเสียพลังงาน เสียงเครื่องยนต์ที่เงียบของรถไฟฟ้าทำให้ภารกิจในตอนกลางคืนไม่รบกวนชุมชน อีกทั้งระบบเตือนคนเดินเท้าแบบ Acoustic Alert จะส่งเสียงเตือนเบาๆเมื่อรถเข้าใกล้เพื่อป้องกันอุบัติเหตุที่อาจเกิดขึ้นโดยไม่ตั้งใจ ทุกองค์ประกอบของรถนี้ถูกออกแบบมาเพื่อการอยู่ร่วมกันของเทคโนโลยีและชีวิตมนุษย์อย่างสมบูรณ์แบบ ในพิธีเปิดตัว CityRescue ที่ศูนย์ประชุมสิริกิติ์มีการสาธิตภารกิจจำลองเหตุไฟไหม้อาคารขนาดกลาง รถ CityRescue จำนวน สาม คันสามารถเข้าถึงพื้นที่ได้ในเวลาเพียง สอง นาทีขณะที่รถบรรทุกดับเพลิงทั่วไปใช้เวลาเกือบ เจ็ด นาทีนั่นคือความแตกต่างที่สามารถช่วยชีวิตคนได้จริงในสถานการณ์วิกฤต นายสมพงษ์วิศวกรอาวุโสของ viva mobility กล่าวในงานว่า CityRescue ไม่ได้ถูกสร้างมาเพื่อโชว์เทคโนโลยี แต่เพื่อให้เทคโนโลยีรับใช้ชีวิตคนไทย มันคือการรวมเอาความชาญฉลาดของระบบไฟฟ้าและหัวใจของคนช่วยชีวิตเข้าด้วยกัน คำพูดนี้กลายเป็นแนวคิดหลักของโครงการ Smart Rescue Thailand ที่จะขยายการใช้รถรุ่นนี้ไปยังทุกจังหวัดภายในปี สองพันยี่สิบแปด ในมุมของ Ride Passion เสียงบรรยายจะพาผู้ชมไปรู้จักเบื้องหลังขององค์การออกแบบ ผ่านภาพเคลื่อนไหวของวิศวกรที่ทดสอบรถในห้องแลบ กลางสายฝนและบนถนนในกรุงเทพมหานครที่เต็มไปด้วยรถติดภาพ slow motion ของไฟไซเรนที่สะท้อนบนพื้นถนนเปียกยามค่ำคืน สื่อถึงพลังขององค์การช่วยเหลือที่ไม่เคยหยุดนิ่ง ท้ายที่สุด CityRescue ไม่ได้เป็นเพียงรถกู้ภัยรุ่นใหม่ แต่มันคือสัญลักษณ์ของเมืองอัจฉริยะไทยแห่งอนาคต ที่ทุกภาคส่วนทำงานร่วมกันอย่างมีระบบ ปลอดมลพิษและพร้อมรับมือกับทุกสถานการณ์อย่างมีประสิทธิภาพ ไม่ว่าจะเป็นภัยธรรมชาติหรืออุบัติเหตุในเมืองใหญ่ รถคันนี้จะอยู่แถวหน้าเสมอในภารกิจช่วยชีวิต เมื่อเสียงบรรยายสุดท้ายดังขึ้น ในทุกนาทีที่สำคัญที่สุดของชีวิต ความเร็วไม่ใช่แค่ตัวเลขแต่มันคือโอกาสขององค์การมีชีวิตต่อไป CityRescue คือคำตอบของอนาคตที่เราสร้างขึ้นวันนี้ เพื่อวันพรุ่งนี้ที่ปลอดภัยกว่าเดิม ภาพสุดท้ายของวิดีโอคือ CityRescue สองพันยี่สิบหก ที่แล่นไปบนถนนกรุงเทพมหานครยามค่ำท่ามกลางแสงไฟเมืองใหญ่ที่สะท้อนบนตัวถังสีแดงขาวของมันอย่างงดงาม ขีดขีดขีด